หนามันแม่ ยายวันมันบอก <laughs> มันบ่พอใจ <laughs> ยายสาหนูหนูหนูดูเขาอ่ะเดี๋ยวหนูก็ต้องโดนเป็นลายต่อไปมันบ่พอใจหรอกมันเฮ็ดหนายากคือน้องกำลังเล่นสนุกอยู่ครับพี่ๆแล้วยายวันก็เลยจับมาอาบ <laughs> ยายวันเบิ่งหน้ามัน ยายวันเจ้าเบิ่งหน้า หน้าแบบบ่โอเคมากอ่ะคืออย่างนี้ครับยายวัน <laughs> อย่างนี้ครับทุกคน ที่ที่น้องทำได้อย่างนี้เพราะว่าน้องกำลังเล่นอยู่แล้วน้องกำลังเล่นกับเพื่อนๆอยู่แล้วยายวันก็เลยจับมาอาบน้ำ <laughs> มันเลยเห็นด่าจังที <laughs> แต่ว่ายายวัน <laughs> อย่าทำหน้าอย่างนั้นทำหน้าดีๆลูกรู้ว่าหนาวแต่ยายก็อาบน้ำตอนเที่ยงอะถูกแล้วถ้าอาบน้ำถ้าอาบน้ำตอนเช้ามันจะหนาวมากตอนเย็นอากาศมันก็จะเย็นมันก็จะหนาวมากถูกแล้วตอนนี้เพราะเราอ่ะเพราะน้องนะครับเล่นเลอะเล่นโคลนเล่นทรายแล้วแบบก็ไปมุดใต้รถใช่ไหมทำให้ตัวน้องน่ะเลอะมากยายก็เลยจะเป็นจะต้องอาบน้ำให้นะฮะคิวต่อไปก็คงเป็นยายสาแหละชวนกันไปเล่นยายสาก็ดำหมดแล้วเนี่ยน่ะพอยายจับอาบน้ำในระหว่างที่น้องกำลังเล่นสนุกอยู่อ่ะก็เลยกลายเป็นน้องอ่ะทำหน้าหงิกหน้างอใส่ยายแต่ว่าก็ยังโชคดีอย่างหนึ่งนะครับที่น้องข้าวคั่วเนี่ยเขาไม่โวยวายนะครับน้องข้าวคั่วเนี่ยไม่โวยวายเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับสำหรับอาบน้ำในครั้งนี้นะนี่คือการอาบน้ำครั้งแรกไม่ยายไม่ใช่ใช่ไหม
โอ้ยสามสามสี่รอบแล้วสะบัดลุก
ครั้งแรกบอกว่าครั้งแรกนะพี่
สะบัด ครั้งแรกวะครั้งแรกก็ครั้งแรก
เออ ครั้งแรกเออ
ครั้งแรกค่ะทำไม
ไม่เคยเห็นไงเออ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 บักข้าวเหนียวบักข้าวเหนียวบักข้าวเหนียวถอยส้นน่อง บักข้าวเหนียวส้นน่อง แย่นี่มาโถดเก่ง
ยายครับนี่ตัวอะไร
อยากอาบด้วยค่ะอยากอาบด้วยยายอยากอาบด้วยโอ๊ยยายหนูเห็นยายยายยายทำอะไรกับพี่ข้าวคั่วโอ๊ยน้องข้าวคั่ว <laughs> มาข้าวเดียวโตใหญ่กว่าเขาเนาะพี่น้องเนาะเบิ้งโลดนี่นี่ก็เป็นห่วงเป็นห่วงเป็นใยมันใยเฮินอย่างกับลูกสวยนะยายคือหอมันยังสิ ถ้าเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อต่อไปกับยายสาดีแหละมึงบ่ต้องเป็นห่วงเลยอุ้ยเขาเป็นห่วงน้องหรอ เขาเป็นห่วงน้องหรอ ได้ยายมันเห็นหน้าตาโอเคมันหายหายไป อู้ทุกคนเป็นห่วงนะครับทุกคนโอ้ยอาบน้ำครั้งแรกเนาะอาบน้ำครั้งแรกเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าทุกคนเพิ่งเห็นก็เลยเป็นการอาบน้ำครั้งแรกผมกับเพิ่งเห็นด้วยกันนี่แหละอาบน้ำครั้งแรกนะครับก็จะมีความเป็นห่วงเป็นใยกันหน่อยนะครับเพราะถึงจะอาบน้ำหรือว่ามันอยากให้นวดไปยายอ๋อพัดลม <laughs> โอ้มันนั่งตอกมันนั่งตากพัดลมอยู่ สมน้ำหนามึงโลด
ยายทำงานยายทำงาน
สมน้ำหนามึงโลดมึงเล่นดื้ออะไร
สมน้ำหน้าเหนียวบเหนียวเหนียว เหนียวบอกน้องแล้วว่าอย่าเล่นให้ยายเห็นเล่นได้แต่ว่าต้องแอบเล่นเดี๋ยวยายเห็นว่าเล่นเลอะมันก็จะโดนจับอาบน้ำเหนียวโดนมาก่อนทำไมเหนียวจะไม่รู้เรื่องแค่นี้
ยายสามึงยายสาดิจะเป็น
ลูก ลูกสวยสุดโตน่ะสกปรกสุดโตสวย confirm ได้เลยเพราะว่าสวยเลี้ยงมากกับหัวนมสวยเองสกปรกทุกตัว confirm
อาบน้ำหมาเบิ่งบ่ออกตี <laughs> ไอ้เหยงเอลบ้างดิ มันว้ายยายบ้านจะฟังปิดก่อนปิดก่อน ยายยายยายไอ้หญิงไอ้หญิง ไอ้เบิ่งอันนี้มันกำลังเล่นอยู่ยายวันจับมาอาบน้ำมาดิมันเห็นหน้าหยิกหน้างอใส่ยายวัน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 จับหน้าขึ้นมาเบิ่งดูหันไม่เห็นหน้า <laughs>
ว่าบาปลูกกูไหลลูกไม่ได้หนางอ
มันเอาหนามันขึ้นไปยังสนอ
หนามันหนาว
โอ้
สำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้นะพี่น้อง
เอากล่องคือบอโฟกัสว่าโอ้ย ไอโฟนสิบหก Pro Max หนึ่งเทเลไบกล้องคือกะโหลกกะเลกเถอะว่า เป็นจังซี่ว่าพี่น้องโอ้ยอ้าวเราจะเป่าขนให้น้องแล้ว
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเอาลงซอย
สำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้ได้พี่น้องนะอย่าลืมไลค์แชร์อีกขวดเลยได้ส่งกำลังใจให้มันเด้ออาจจะต้องปรับตัวอีกหลายอยู่อยู่ในบ้านหลังนี้สำหรับมันนี่บายบายจุ๊บจุ๊บบายบายจุ๊บจุ๊บบายบายจุ๊บจุ๊บ
เร็วๆแน่